โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยดู เดินมาไม่ได้ตั้งใจหรอก ปีนี้หม่อนยายนะปลูกมาซื้อมาต้นเล็กๆขนาดนี้นะ แล้วมันไม่ออกลูก ปีที่แล้วออกมาสองสามลูกหวานอร่อย ปีนี้นะเพื่อนๆ มันออกดอกเยอะมากเลย ดูดิ อุ้ยน่าเสียดายเนาะ อุตส่าห์ดีใจว่าปีนี้เขาออกดอกเยอะมากเลย ดูดิ ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปหรอกนี่ เดินมาเห็น จริงๆยายแค่จะไปดู ไปจอบดูองุ่นนิ้วแม่มดยาย แค่จะไปจอบดู เหลียวมาเจอ โอ้ย ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย อยู่นี่มา18ย่างเข้าปี19แล้ว เพิ่งจะเจอ หนาวติดลบ 4-5 องศามันก็ติดอยู่ แต่มันไม่ใช่ติดตอนนี้ มันติดตอนที่ต้นผลไม้ยังไม่ออกใบนะไหนๆก็ได้มาแล้วสำรวจความเสียหายอีก อันนี้มันน่าจะรอดอยู่นะนี่ หรือว่ายังไง ไม่รู้ ลูกพีชโดนัท ดูนี่ ดู อันนี้นะถ้าตายยายก็จะแบบเศร้ามากเลยกว่าจะหาพันธุ์ได้ นี่ดูรอเลย กว่าจะหาพันธุ์ได้นะเพื่อนๆมันมีแต่พันธุ์ มันมีแต่พันธุ์พวกนู้นเล็กๆนู่น แต่อันนี้มันคล้ายๆนิ้วแม่มดเลยนะเนี่ย ลูกใหญ่สีดำไม่มีเม็ด กว่ายายจะหาพันธุ์องุ่นอย่างอื่นได้นะไม่ยากไม่ง่ายเลย แต่ไอพันธุ์พวกนู้นน่ะไม่เป็นไรหาได้ง่ายอยู่ นี่กีวีเพิ่งจะได้ต้นใหม่มา ต้นนี้น่าจะสวรรคตละ นี่ดู ดูดิ มันหลายวันแล้วนะเพื่อนๆมันยังไม่เห็นออกดอกใหม่มาเลยนี่ ไม่ใช่มันจะตายหมดมั้งนะโอ้มันตายจริงๆด้วยเพื่อนๆมันตายจริงๆด้วยอ่ะ ตั้งหลายปีแล้วเนี่ยโอ้เสียดายเนาะเพื่อนๆบางอย่างก็เสียดายกว่าจะปลูกโตนี่องุ่นนิ้วแม่มดยายโอ้ยตักน้ำมารดนี่อันนี้ก็ถนอมมากเลยนะเนี่ย ดีนะวันนั้นยายเอาอะไรมาปิดไว้ว้ายตอนแรกไม่คิดนะนึกว่ามันจะฟื้นอีกถ้าทางมันไม่ฟื้นหรอก ถ้ามันฟื้นมันมาแล้วนะ เนาะ เพราะว่ามันออกมาหมดแล้วนี่ มันออกมาทุกยอดแล้วเนี่ยนะ แต่องุ่นก็พอมาอยู่นะนี่ องุ่น พอมามันเยอะ ที่มันมาเพราะอะไร เพราะว่ามันออกยอดยังไม่หมดไงนี่ มันออกมาทีหลังนี่ ถ้ามันออกมาแล้วมันก็หมดนี่ มันออก นี่ นี่ มันมา มันมีมามั่งแล้ว ตรงนี้มันได้ร่มของบ้านด้วยแหละ นี่ ฝั่งนี้ดูดิ มันออกมากว่าที่มันจะฟื้นตัวมันก็ โอ้ ใช้เวลาหลายปีเลยเพื่อนๆ สมมติคิดดูเนี่ย ของยายขนาดนี้ ถ้าเป็นสวนผลไม้เขา ว้าย ว้าย เห็นหรือเปล่า ว้าย แดดร้อน 2 วัน ว้าย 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 โบตัน แดดร้อน 2 วัน ด้านนู้น แม่ เอ้ย ดอกไม้ไม่เป็นไรเว้ย ดอกไม้ เอ้ย หอมหอมเนี่ย หอมมากเลยดอกไม้นี่ หอมหอม หอมจริงๆ หอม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  สวยมากเลยเนาะ จะไปปลูกหอมที่ไหนได้ไม่เจอ ดูดิ หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว ทำทางโน้นทางนี้ เพียบ ปลูก ถ้าตัดออกอย่างนี้มันก็ดีอยู่ แต่ยายเสียดายดอกไม้เนาะ ถ้าแฟนยาย ถ้าตัดมันก็นี่ ตัด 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 แต่บางทีมันก็จะมีดอกไม้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยมีแล้วดอกผีเสื้อเนาะ ปกติเห็นไหมในรูปที่ยายลงให้ดู มันจะมีรูปไอ้ดอกหางสุนัขจิ้งจอกแถวนี้เต็ม เดี๋ยวนี้ไม่มีละ ยายพยายามปลูกก็หนูก็พยายามกินของยาย ไปปลูกต้นหอม เดินเลยไปดูข้างหลังอีกหน่อยนึง ทำไมร่วงหมดแล้ว ไปหมดแล้ว เสียดายเนาะ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจปีนี้ นี่ อันที่หลงเหลือมาดูดิ แต่ใบไม่เป็นไร แปลกเนาะ ใบบางๆ แต่ไม่เป็นไร ดูหน่อไม้ฝรั่งยาวอีกแล้ว ไม่ต้องได้ตัดอีกแล้ววันนี้ อากาศร้อนๆ โอ้ย ได้รดน้ำผัก โอ้ จะได้รดไหมเนี่ย วันนี้จะไปเดินเล่นสวนสตรอเบอรี่นี่ โอ้ย ไอออกดอกชุดแรกเสียหายเนาะ นี่ ดำหมดเลย ดำแข็ง แต่ก็แปลกเนาะ ดอกไม่เป็นไร แต่ไอตัวกลางเสีย <laughs> งงง นี่ถ้ามันไม่เสียมันจะเป็นอย่างนี้นี่ อะไรมันจะทนได้เพื่อนๆ จากหนาวติดลบพรวดพราดพรืบมาร้อนก็ร้อนเกิน ดินแห้งแล้งมากเลย เดี๋ยวจะมาตัดหน่อไม้ฝรั่งอันที่ยาวๆ ไปดูข้างล่างหน่อย กูดเบอร์รี่ ร่วงแล้วนี่ ปีนี้อุตส่าห์ทำความสะอาดซะดิบดีไม่ได้กิน อันนี้เคอร์เรน เคอร์เรนก็ไปหมด นี่ อันที่เหลืออยู่มันก็โตเนาะ แป๊บเดียวเองเนาะ แค่ไม่ถึงอาทิตย์เองนี่ หารูไม่เจอ แอปเปิลเป็นยังไงไม่รู้ แต่แอปเปิลนะ คิดว่ามันก็คงติดอยู่มั่งแหละ แต่อันนี้ดูท่าทางลูกเขาก็ยังเขียวๆ อยู่นะนี่ ลูกพีช ลูกพีชโดนัทนี่ มันยังเขียวนะ แต่ก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เชอร์รี่เปรี้ยวได้อยู่ เพราะว่าเขาออกดอกทีหลัง ไอ้ออกดอกแรกก็นี่ ดำหมดเลย นี่ ออกดอกแรกนะ แต่ออกดอกทีหลังได้อยู่ นี่ เห็นไหม ออกดอกทีหลัง อันนี้ไม่ได้อะไรหรอก อันนี้แอปริคอต ตอนนี้มองไม่เห็นหรอก นู่น ไปดูต้นเล็ก ไม่ใช่ร่วงหมดแล้วมั้ง ที่ติดลูกดกๆ เอ้ย อุตส่าห์ออกลูก ปีแรกติดลูกซะเต็มเลย ร่วงหมดแล้วเพื่อนๆ ไม่ให้เหลือเลยสักลูกบ่ เสียดายมากเลย เสียดาย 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 ไม่เหลือเลยสักลูก โอ้ ถ้าเขาไม่โดนไอ้นั่นมันโตแล้วนะเนี่ย เท่านี้แล้วแหละ ถ้าเขาไม่โดนลูกไอ้ โดนความเย็นนะเนาะ เสียดายมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ดูนะ เต็มเลยนะ อุตส่าห์ออกลูกปีแรกเลย นี่พีช พีชไม่เป็นไร คิดว่าพีชได้อยู่นะ คิดว่านะ หรือว่ายังไง ไม่ใช่หรอก ไม่ได้หรอก วันก่อนมาก็เท่านี้ วันนี้มาก็เท่านี้ ไม่ได้หรอก หรือว่าไง รอดูก่อน คิดว่ามันได้มั่งนะ คิดเอาเอง แต่ดูก่อน ถ้ามาคราวหน้ามันใหญ่กว่านี้ก็แสดงว่าได้ <laughs> อันนี้ก็ดอก อันนี้ก็เยอะมากเลย ไม่เคยเยอะเท่านี้เลยนะ อันนี้ติดลูกหลายปีแล้วแต่ไม่เยอะ แต่ปีนี้เยอะมากเลย ไว้พีชต้นเล็กเรา ต้นเล็กเรา ทำไมมันแห้งๆ เหี่ยวๆ อย่างนี้ล่ะ ต้องการน้ำแน่เลยนี่ มันติดลูกอยู่นะนี่ แต่ว่า นี่เห็นไหม ถ้าไม่หนาวก็ได้กินอยู่ไหนนี่ แห้งแท้ เดี๋ยวไปเอาน้ำมารดก่อน เอ้ย ไม่ได้หรอกนี่ นิ่ม เสียดาย เสียดาย อะไรแอปเปิลยังออกดอกอยู่อีก งง แม่ยายอุตส่าห์คิดว่า โอ้ โอ้ ได้อยู่ ได้มั่งอยู่เพื่อนๆ นี่ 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 ได้แบบกระเทินกระเทิน รอลุ้นกัน นี่ <laughs> จาก 1,000 ลูกได้สัก 10 ลูก <laughs> หรือ 1,000 ลูกได้สักห้าลูก เนี่ยมันจะรอดไหมอะ วอลนัทยาย คิดดูเพื่อนๆ ถ้าเกิดมันตาย โอ้โห ยายไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์ม อะไร สวนอะ สวนอะ เออ ดูมันแห้งอะ เพื่อนๆ ดูดิ แห้งไปเลยอะ ตาย ตาย ถ้าตายทั้งต้นอะ สวนเขานะ ที่เขาสวนผลไม้อะนะ จะเป็นยังไง โอ้ ตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นเลย ปกติร้อนๆ อย่างนี้มันจะออกใบเขียวๆ มาแล้ว อันนี้ยังไม่เห็นใบเขียวเลย มันแห้งๆ จริงๆ เลยเนี่ย ตายจริงๆ เหรอ ไม่น่าเชื่อ โอ้ย ลม เชอร์รี่เปรี้ยว ดูท่าทางมันยังเกรินๆ อยู่นะ เยอะมากเลยได้นี่ ลม